อ้าวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือตัวชาร์จ นี่นะครับ Super Vooc Super Vooc นะครับ ตัวนี้เป็นของ oppo นะครับ นี่ นี่นะครับ แต่บัดนี้เรามาเจอตรงนี้ครับ นี่ ไอ ซี แตกเลยนะครับ แตกหลุดออกมาเลยนะ พอเราแกะออกจากตรงนี้แล้วโครงนี่ครับ โอ้ไฟดูดเลยนะครับ ไฟตกค้างนี่จาก C สองตัวนี้นะครับ ไฟเยอะมากนะครับ ดูดปื๊ดปื๊ดเลยนะฮะเนี่ย เพราะว่า ไอ ซี แตก อันนี้คล้ายๆ switching นะครับเนี่ย มีทั้งไดโอด มีทั้ง อ่า opto นะครับ อยู่ในตัว แตกนะครับ เป็น power นะครับได้เป็นภาคขับนะครับ ขับให้ได้ กำลังไฟสูงนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ เป็นไฟ